ป่วยความไข้อย่าได้มีนะครับ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาทุกท่านนะครับ นะครับ ก็ มาอยู่มากินนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็เจ้าที่อยู่ที่บ้านนี้นะครับ ขออะไรนะครับ ส่วนมากถ้าขอท่านจะได้นะครับ ท่านจะให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ เรื่องหน้าที่การงานนะครับ วันนี้นะครับก็มาถวายท่านนะครับสาธุนะครับ มาอยู่มากินมานี่ด้วยกัน นะครับ ลูกหลานก็ได้ทำตามคำสัญญาแล้วนะครับสาธุสาธุ
อันนี้สอง
เดี๋ยวเห็นมันใส่ไปหมู่บ้านนี่ ไปจับกระทืบ
หายเอาบานเราไปลง
จ้ะ ตามตัวฮานอยวันนี้เนาะจ้า ก็ ทำการเส้นตาเนาะจ้ะคุณตาศิทธิชัยยายหอมจันทร์เนาะจ้ะคือ บนแล้วได้ตามที่ต้องการก็เลยต้องเลี้ยงท่านเนาะจ้ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเอาหวยจากธูปเสี่ยงทายเนาะจ้ะไป รุ่นฮานอยฮานอย VIP กันเนาะจ้ะ
ผมยังไม่เข้า
นี่เลขจากธูปเสี่ยงทายเนาะจ้ะ
มึงน่ะตัวอะไรกูชิน ไม่รู้เลย
ก็จะตรงกับความฝันเนาะจ้ะเมื่อคืนนี้ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์พี่ชายหายเนาะจ้ะมอเตอร์ไซค์เลขทะเบียนรถ23เนาะจ้ะ ปกติไม่เคยฝันแบบนี้เนาะจ้ะเมื่อคืนนี้ฝันแล้วก็มาตรงกับเลขธูปเสี่ยงทายเนาะจ้ะ เอาเป็นแนวทางเนาะจ้ะเอาเป็นลุ้นเป็นแนวทางหวยฮานอยหวย ฮานอย VIP เนาะจ้ะเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะจ้ะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนำกันเนาะจ้ะ213เนาะจะเป็นลุ้นกันเนาะจ้ะ หวยฮานอยหวย VIP จ้ะ
โอ้ยระเบิดหลายจริง
นี่ก็จะเป็น
เหตุการณ์
เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเนาะจ้ะคือคุณตาศิทธิชัยและยายหอมจันทร์เนาะจ้ะ ก็บ่นอะไรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานกับสุขภาพเนาะจ้ะก็จะ หายถ้าหายแล้วก็ต้องแก้บนเนาะจ้ะบนอะไรก็ต้องแก้เนาะจ้ะอันนี้ก็ งวดนี้บนหัวหมูนะจ๊ะก็เลยต้องเลี้ยงหัวหมู จ้ะนี่คือพี่ชายเขาบนนะจ๊ะบนขอให้ มีรายได้จาก YouTube ก็ให้ได้ก็ได้จริงๆนะจ๊ะก็เลยแก้บน จ้ะนี่213นะจ๊ะเอาไปลุ้นนำกันนะจ๊ะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภถูกหวยฮานอย ฮานอย VIP นะจ๊ะในวันนี้จ้ะสวัสดีจ้า